รอบที่3 <laughs> เหนื่อย เหนื่อยมากท่านผู้ชม พอดีทันตัวการตายมากจริง แล้วคือแบบ ลำบากมาก เช่นไอ้ดาบสองตรงเนี้ยไอ้ Dark Player กับไอ้สกานาวิด อ่านยากนะชื่อนี้ แม่ง ตัวกันแม่งอยู่โคตรไกลแล้วคือแบบโอ้โห ไอตัวไวรัสมันก็ไปครอบงำง่ายทีว่าที่เก็บไปห้ามมันด้วยนะ โอเคต่อมาทุกคนจะสงสัยว่าสีแดงคืออะไรสีแดงก็คือการแบบว่า <coughs> จะเกิดผลกระทบจากด่านที่เราสู้ไปไม่นานมานี้นะก็ มันจะไปโดนกระทบด่านอื่นๆด้วยนะซึ่งมันจะมีมันคือจริงต้องมี3ตำแหน่งนะแต่ว่า มันตอแหล <laughs> มันตอแหลนะก็ <laughs> คิดให้ดีก่อนทำนะโอเค ก็ เรากด L นะมันจะ L1 นะเราจะมีการใส่ชิปนะตอนนี้X เราไม่สามารถใช้ชิปได้นะแต่ว่า เราได้เกาะขาข้างล่างมานะฟาวไม่ใช่ฟาวคอนนะฮะเป็นเบรก ชื่อมันชื่อยากนะ ถ้าเรากด L อีก L1 อีกครั้งนะจะเป็นการแบบตัวประกันนะจะมีความสามารถคนแต่ละอันเลยนะว่า ไอคนนี้มันได้อะไรอัพคนนี้ได้ชิคอัพเกรดคนนี้ได้อะไรมั่งนะก็ นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องการนะ <laughs> คือไม่ไหวละ <laughs> ด้านนี้ก็แม่งด้านนี้ก็ยากนะ แต่ด้านนี้ไม่อันนาทวยวะอันด้านนี้คือผมตายเยอะที่สุดในโลก <laughs> งั้นเราจะไปด้านไหนดีวะ ด้านแม่งก็ยากนะ ผมขอ ไอ้ด้านนี้อย่าพึ่งเลยไอ้ด้านนี้ผมไว้ที่หลัง มา Dark Player ต่อ ผมจะเอาให้ตายเลยจริง บอกเลยผมตายตอนที่ซ่อนเยอะมาก โอเคชื่อว่า มี อะไรเนี่ย <laughs> อะไรนะ มัน Player อะอะไรสักอย่างอะ Metal Shark Metal Shark Metal Shark Player อ่านยากนะ ใครเป็นคนสร้างกี่ใหญ่ให้รู้นะ เฮ้อ โอ้โห ขอปรับปรุงนะฮะ ขอปรับปรุงหน่อยฮะ ฮะ ครับ ขึ้นนี้ครับ โอเคครับ ผมจะบอกวิธีการลงหุ่นยนต์นะครับก็วิธีการลงหุ่นยนต์ไม่ใช่ลงแล้วกด X นะฮะไม่ใช่ครับ แต่ต้องกดขึ้นแล้วกด X นะเพื่อการลง แหมฮะ แม่งตัวอื่นไม่ทำลายตัวแบบไงอะ แบบไม่ทำลายแบบว่าตัวประกันนะแม่งมีแค่นั่นคนเดียวแม่งทำลายตัวประกันอะ นี่เรา save point ตรงนี้นะจำได้ เพราะกูตายเยอะครับ จำแม่นครับว่ากูตายตรงไหนมั้ง สกนอก ขอใช้ กด L กด R 1นะฮะจะเป็นการแบบเราใช้ความสามารถของตัวละบอสที่เราฆ่าไปนะตัวละบอสเลยทีเดียว ซึ่งเราก็ชาร์จได้นะชุดฝาคอนสามารถชาร์จได้ทุกช็อตนะ ไม่ใช่ทุกช็อต คือทุกเกาะสามารถชาร์จได้นะเว้นชาโดว์ไม่สามารถใช้ได้นะชาโดว์จะมีแค่เขาสามารถคือใช้ดาบแล้วก็ยิงปืน นะ นี่เขาเสียโอเคเนี่ยตรงเนี้ยผมโดนบ่อยเลย เก็บ เฮ้ย เอ้ยนั่นไงไม่ทันด้วย โอเคปุ๊บ ไม่สนครับ สนแล้วว่าเมื่อไหร่มึงจะตายแค่นี้แหละ โอเคถึงแล้ว ยังไม่ถึงคือ เนี่ยคือแบบ ผมเบื่อตัวคือเบื่อไวรัสตัวนี้มากคือมาตอนที่แบบตัวประกันไม่มานะมาตอนแบบโอ้โหยุ่งยากเหลือเกินเหลือเกิน แล้วก็คือมาตอนที่แบบเอ้ยนะ เกือบละ เอ้ย ก็ดีกว่าตัวประกันไม่ตาย เนี่ย คือเรายอมเสียสละเพื่อเอานั่นก็ได้นะ ไม่สนครับ กูไม่สนครับกูบินครับ โอ้ ไวรัส กัดกูทำไม เดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวผมได้ชิปบาเรียมานะ แม่งเลือดแม่งแทบไม่ลด โหไอตัวแม่งตัวตำนานนะเนี่ยตัวเล็กนะตำนานมาก เอ้ยไม่เกือบ ลืมไปว่าผมไม่ได้เล่นคอม <laughs> เล่นคอมมันจะง่ายกว่านี้นะแต่ว่าผมเล่นในนี้มันลำบากหน่อย ปุ๊บ สแกนเนอร์วิช พูดอะไรวะ เน่ มาเน่ โอ้ยโอ้โห ใกล้ถึงเวลาผมจะตายเยอะละบอกเลยคลิปนี้มีตัดต่อแน่ๆเพราะว่าอะไรผมมั่นใจผมต้องตายเยอะ โอ้ยชิปไม่สนนะ เราสามารถไปด้านซ้ายได้ต่อนะแต่ว่าเป็นชุดของอัมเมอร์เขาเป็นของชาโดหรือเปล่าของชาโดนะแต่เราตอนนี้เราไม่สามารถเอาได้ครับ ถ้าไปด้านซ้ายต่อมันจะเป็นชุดของชาโดอัมเมอร์น่าจะเป็นส่วนหัวหรือเปล่าที่จะไม่ผิดนะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยไปอีกทีแล้วกันนะ แต่เราต้องชุดนี้ก่อนเพราะชุดนี้มันสำคัญกว่าชุดนั้นอีก โอเค แล้วด่านนี้คือจะมีการเกณฑ์ก็คือเราจะ โดนเลื่อนไปทีละนิดหน่อยแล้วก็โดนหนีบด้วยนะ เอ้ย บอกเลยตรงเนี้ยผมมั่นใจว่าผมต้องตายเยอะที่สุดแล้ว เฮ้ย ไม่ เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย ตัวประกันแม่งอยู่ตรงนี้ทำไมวะ ไม่ค่อยชอบนะจริง โอ้ยชิบ ไอ้ตรงเนี้ยละแม่งน่ากลัวสุด เฮ้ยจะเกือบ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดนแมนเอ้ยชิปนะ กิฟชิปหน่อยนะ เฮ้ย <laughs> ลืมมองหน้าแม่งเอ้ย โอเค ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าคนตายเยอะแล้ว นี่คือไม่ได้โชว์กล้านะลืม โห คือถ้าเล่นจริงจังเนี่ยคือผมจะแบบไม่ค่อนข้าง เรียกว่าอะไรอะ แบบว่าทุกคนอาจแบบว่าได้เสียมาตัดตึงเทิงคือตอนที่ผม เฮ้ยเอา ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แม่งเอ้ย ชื่อว่าข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับผมนะ เล็งเป้าตอนที่แบบว่าคุณจะไปที่ไหนเออผมชอบแบบเนี้ย แต่ว่าพอเป็นภาค 5นี่คือมึงบินอิสระ โอ้ย ทำไมมึง <laughs> แม่งอยู่ตรงแบบ เฮ้ยชึบ ตรงนี้ต้องขึ้นนะสับคนว่ากลัวนะ เอ้ยเนี่ย โอเคผมว่าผมตัดต่อตอนที่ผมฆ่าเสร็จเถอะ <laughs> เฮ้ยฆ่าไปถึงบอสเลยก็ได้นะแต่จริงอะมินิบอสอะเพราะว่าแม่งตรงนี้แม่งยากมากแล้วผมตายเยอะที่สุดในโลกฮะ งั้นก็ ขอไปตัดต่อตอนที่ผมเจอบอสมินิบอสแล้วกันนะ <laughs> แม่งตรงนี้ไม่ไหวยอม